บนโซเชียลแชร์เตือนถึงโรคตาที่ไม่มีสัญญาณเตือน คือน้ำวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาหลุดลอก กระจกตาย้วย หรือกระจกตาโก่ง ต้อหิน ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับจักษุแพทย์ครับ ข้อความเกี่ยวกับโรคตาที่ไม่มีสัญญาณเตือนที่เขาแชร์นี่จริงเหรอครับ
จริงครับโรคตามีหลายโรคมากที่อาจจะทำให้เกิดตาบอดได้ซึ่งในหลายๆโรคนอกจากที่มีสัญญาณเตือนแล้วบางโรคเนี่ยอาจจะไม่มีสัญญาณเตือนแบบที่เขากล่าวมานี้ได้เลย
จักษุแพทย์อธิบายเกี่ยวกับโรควุ้นในตาเสื่อมไว้ดังนี้ครับ
โดยทั่วไปในลูกตาของคนเราตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้เป็นอากาศมันจะเป็นน้ำวุ้นลูกตาอยู่ข้างในซึ่งน้ำวุ้นลูกตาก็คงเหมือนกับแก้วน้ำที่เราวางไว้นานๆพอเป็น10 ปีก็อาจจะเกิดตะกอนลอยอยู่ข้างในนั้นซึ่งตะกอนที่ว่าเวลาแสงเข้าไปในลูกตาอาจจะไปผ่านตรงบริเวณที่เป็นตะกอนก็เลยทำให้คนคนนั้นก็จะมองเห็นตัวตะกอนนี้บางคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นยุงหรือลักษณะเป็นหยากไย่ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเพราะจริงๆมันคือตะกอนที่อยู่ในวุ้นลูกตาเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็มักไม่มีอาการผิดปกติอย่างอื่นเลยนอกจากการเห็นเพียงวุ้นหรือตะกอนที่ลักษณะคล้ายหยากไย่ลอยอยู่เท่านั้นเองภาวะวุ้นในตาเสื่อมไม่สามารถป้องกันได้แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงมากในคนที่มีตะกอนในวุ้นลูกตาพบว่ามีการฉีกขาดของจอประสาทตาร่วมด้วยเนี่ยแค่ประมาณ 1-2% แต่กรณีที่วุ้นลูกตานี้ที่เป็นตะกอนไปลอยใกล้บริเวณผนังจอประสาทตาอาจจะมีการดึงรั้งจอประสาทตาซึ่งจะทำให้คนคนนั้นมีอาการคล้ายๆเหมือนมีคนมาเปิดแฟลชใส่ตาหรือมีอาการฟ้าแลบถ้าเห็นฟ้าแลบเนี่ยแสดงว่าตะกอนนี้เริ่มเป็นอันตรายก็คือไปดึงจอประสาทตาซึ่งอาจจะทำให้เกิดจอประสาทตาขาดเป็นรูหรือนำไปสู่การเกิดจอประสาทตาลอกในอนาคต
แล้วโรคจอประสาทตาหลุดลอกนี่เกิดจากอะไรครับ
จอประสาทตาคนเราเปรียบเทียบคงเหมือนวอลเปเปอร์ที่ปิดผนังทั้งหมดของลูกตาด้านในถ้าเราปิดสนิทดีจะทำหน้าที่ได้เป็นปกติแต่ถ้าเกิดมีตำแหน่งไหนมีรูขาดหรือรูรั่วอาจจะทำให้เกิดน้ำเซาะบริเวณจอประสาทตาตรงนั้นก็อาจจะทำให้จอประสาทตาทั้งหมดหลุดลอกออกมาถ้าเราไม่ปิดซ่อมแซมไว้ก็อาจจะเกิดการหลุดลอกออกมาทั้งผนังจอประสาทตาซึ่งวิธีที่จะป้องกันไม่ให้มันหลุดลอกถ้าสมมุติเราเห็นหยากไย่หรือเป็นยุงบินแล้วคุณหมอตรวจว่าเป็นวุ้นลูกตาเสื่อมคุณหมอจะแนะนำให้ตรวจจอประสาทตาถ้าไม่มีจอประสาทตาฉีกขาดก็มักจะไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าคุณหมอตรวจพบว่ามีจอประสาทตาฉีกขาดคุณหมอจะฉายแสงเลเซอร์บริเวณที่มีรูฉีกขาดเพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำเซาะจนเกิดภาวะจอประสาทตาลอก
โรคกระจกตาย้วยหรือกระจกตาโกร่ง
ปกติทางด้านหน้าลูกตาของคนเราจะมีกระจกตาที่เราเรียกว่ากระจกตาดำอยู่ซึ่งทำหน้าที่สำคัญมากๆก็คือทำหน้าที่ในการรวมแสงที่เข้าสู่ดวงตานะเป็นตัวควบคุมภาวะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงในคนบางคนที่มีความไม่แข็งแรงของกระจกตาก็อาจจะทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่ากระจกตาโก่งหรือกระจกตาย้วยก็พบได้พอประมาณในคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกนี้อาการก็คือจะเริ่มจากการที่มีภาวะสายตาผิดปกติเช่นสายตาสั้นสายตาเอียง เยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดลักษณะเฉพาะของเขาก็คือภาวะสายตาสั้นหรือสายตาเอียงนั้นจะเปลี่ยนเร็วมาก คนทั่วๆไปเนี่ยภาวะสายตาสั้นหรือเอียงอาจจะเปลี่ยนทุกปีหนึ่งหรือ 2 ปี แต่ในคนที่เป็นกระจกตาโก่งหรือกระจกตาย้วยภายในเวลาหลักเดือนเนี่ยสายตาก็จะเปลี่ยนจะต้องไปเปลี่ยนแว่นบ่อยมากๆ โดยทั่วไปนอกจากความผิดปกติในระดับยีนหรือกรรมพันธุ์ที่ทำให้กระจกตานี้ไม่แข็งแรง ซึ่งอันนั้นอาจจะป้องกันยาก นอกจากนั้นเรายังพบในกลุ่มคนที่มีลักษณะบางอย่างร่วมกัน เช่น กลุ่มคนที่เป็นภูมิแพ้ขึ้นตา อาจจะมีการขยี้ตาบ่อยๆ เพราะคันตา ก็อาจจะทำให้ความแข็งแรงของกระจกตาลดลง หรือในกลุ่มน้องที่เป็นดาวน์ซินโดรมก็เป็นอีกกลุ่มโรคหนึ่งที่อาจจะทำให้ขยี้ตาบ่อยๆ และก็ทำให้กระจกตาขาดความแข็งแรง และก็เกิดภาวะกระจกตาย้วยหรือโก่งได้
โรคต้อหิน
โรคต้อหินคือโรคที่เกิดจากความดันที่อยู่ภายในลูกตาสูงผิดปกติ ถ้าความดันที่สูงมากอาจจะไปกดบริเวณขั้วประสาทตาทำให้เกิดขั้วประสาทตาเสื่อม และก็ค่อยๆ ตาบอดบางบริเวณ ขยายวงการบอดนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็อาจจะตาบอดไปทั้งหมดเลย การป้องกันโรคต้อหินไม่ให้เป็นเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าหลายๆ สาเหตุป้องกันไม่ได้เช่นกรรมพันธุ์หรืออายุหรือโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นข้อแนะนำที่ดีที่สุดของการป้องกันตาบอดจากโรคต้อหินก็คือ เราควรจะต้องมีการตรวจตาเป็นระยะอย่างน้อยปีละ1ครั้งในคนที่มีอายุเกิน 40 ปีขึ้นไป หรือคนที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน หรือต้องใช้ยาพวกสเตียรอยด์ไม่ว่าจะเป็นยาหยอดหรือทานประจำ
ดังนั้นสรุปแล้วข้อความเกี่ยวกับโรคตาที่ไม่มีสัญญาณเตือนที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
จริงครับสามารถแชร์ต่อได้ครับ
นอกจากหมั่นสังเกตสัญญาณแล้วการหมั่นดูแลและป้องกันก็เป็นแนวทางที่สำคัญนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม